ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีคุณแม่ๆนะคะ <coughs> สวัสดีตอนเช้าๆวันเสาร์นะคะ คุณแม่ๆจ๋าสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับยายน้ำผึ้ง family นะคะ พบกับครอบครัวของยายน้ำผึ้งนะคะ มีห้าเชือกนะคะ ตอนนี้บ้านคุณยายนะคะก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ เพราะว่า ช่างกำลังกำลังมุงหลังคานะคะ แต่ก็ยังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่า ยัง ข้างล่างนะคะ ข้างล่างยังไม่ได้อบเสาปูนนะคะ ต้องอบเสาปูนนะคะ เพื่อที่จะให้เหล็กแข็งแรงนะคะ <coughs> เพราะว่าถ้าเราไม่อบเสาปูนนะคะ ข้างล่างก็จะโยกนะคะ ก็มาได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ คุณแม่ๆนะคะ ขอบคุณคุณแม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คุณแม่ใจบุญ คุณพ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ที่เมตตานะคะ กราบขอบพระคุณอย่างมากๆนะคะ ที่คุณแม่นะคะ เมตตาหยิบยื่นมือมาช่วยเหลือต่อครอบครัวของ ยายน้ำผึ้ง family นะคะ ก็มาได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ก็ยังเหลือช่วงล่างนะคะ ยังเอาดินเข้านะคะ แล้วก็อบเสาปูนข้างล่างนะคะทำที่ผูกนะคะ มาได้ขนาดนี้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตาต่อ ครอบครัวของยายน้ำผึ้งนะคะ คุณยายใกล้จะได้อยู่บ้านแล้วนะคะ ก็น่าจะเข้าได้สามเชือกก่อนนะคะ เพราะว่า แคบนะคะ ก็ มีคะแนนก็ค่อยต่อออกมานะคะ ให้สองเชือกได้อยู่อีกนะคะ ก็แค่นี้ก็กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตา นะคะ คุณยายน้ำผึ้ง family นะคะ คุณยายพุ่มพวงนะคะ นอนอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยแฉะนะคะ เพราะว่าฝน ทิ้งช่วงนะคะ ฝนทิ้งช่วงก็ <coughs> ที่หลับที่นอนของคุณยายก็ไม่ค่อยแฉะนะคะ <laughs> คุณยายสายทอง นึกว่าจะโยนหญ้าให้เดินริ้วๆมาเลย สวัสดีค่ะ คุณยายสายทองนะคะ เชือกนี้ก็จะเป็นคุณยายสายทองนะคะ เจ๊พวงนะคะ เจ๊พวงคุณยายพุ่มพวงของเรานะคะ เสียวตานะคะ เห็นแม่ควานเดินมาไม่มีหญ้าตาเสีย ฝั่งขวามือนะคะ มองไม่เห็นนะคะ ก็ น่าจะเสียวหันมาเลย <coughs> หลังจากที่ไม่ได้ <laughs> อัดคลิปลงให้คุณแม่ๆได้ เป็นเดือนๆแล้วนะคะ ที่คุณยายๆไม่ได้ เดินเล่นเลยนะคะ ก็ช้างผูกนานๆก็จะขาบวมนะคะ เดี๋ยวเอาคุณยายน้ำผึ้งนะคะ ลงไปอาบน้ำข้างล่างนะคะ ก็จะพาไปเดินเล่น ข้างล่างนะคะ พอได้ยืดเส้นยืดสายนะคะ ผูกกับที่นานเกินไปนะคะ ช้างก็เครียดนะคะ คุณยายน้ำผึ้งจะนอนอยู่ฝั่งนี้นะคะ เจาะเป็นหลุม แต่ว่าถ้าฝนไม่ตกก็ นอนได้นะคะ ก็เดี๋ยวพอบ้านเสร็จนะคะ ก็จะเอาคุณยาย เข้าไปนอนข้างในโรงช้างนะคะ ไออันปุ้ยเนื้อมวย น้องปุ๋ยสวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่แม่ก่อนนะคะ
สวยดิสวยเสียงลูก โอ้ยเสียง สวัสดีเสียงดังเร็ว สวยสามครั้งครับ หนึ่งสองสามสวัสดีเร็วเสียง
พัง
โอ้ย ขาครับขาครับ
พังกล่องให้
เสียงครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ น้องปุ๋ยนะคะ เชือกนี้ก็จะเป็นน้องปุ๋ยนะคะ คุณยายจินตลาผูกอยู่ฝั่งนู้นนะคะ อยู่ไกล <coughs> ฝั่งข้างล่างนะคะ ค่ะต้องกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตา ช่องเล็กๆนะคะ ก็ดีใจมากๆนะคะ ที่คุณยายนะคะ มาได้ขนาดนี้นะคะ ก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คุณพ่อ เอฟ ซี คุณแม่ใจบุญทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตา กับช่องเล็กๆนะคะ ก็กราบขอบพระคุณอย่างมากๆนะคะ ก็ขอให้คุณแม่ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สองสามวันก็น่าจะเสร็จนะคะ ถ้าช่างมาทำก็ เหลือแค่ข้างบนครอบบนแล้วก็ข้างล่างอบเสาปูนนะคะ แล้วก็เอาดินเข้านะคะ